ทนันชาแนลก่อนนอนพัฒนันทำอะไรก่อนนอน ลกไปหมดเลย จีจีจอจีไม่ต้องลื้อละเด้อ โก้ โก้ โก้โก้อย่างเดียว โก้โก้ข้างล่างก็พอไม่ต้องมาโก้ข้างบน โอ้ยอย่าทับตีน ถึงเล็บครบ
อ๋อเขารู้แล้ว ก็เหมือนมาให้มันค่า COD เท่าไหร่แล้วก็บวกค่าอันนั้น450แล้วก็บวกอันนั้นไปอีกแล้ว
ใช่ใช่ ตั้งหากใช่เท่ากับ COD
เออ เหมือนเราส่งฟรีอ่ะ
ใช่
เหมือนเราบวกค่าส่งให้เขาจ่ายเองเลย
ก็ใช่ไง
เราไม่ต้องนั้นเลย
ชิวชอชอดิชอ
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก รู้แล้ว
ชอดิชอ
ของเราก็ 450ไปแหละแล้วค่าส่งก็เขาออกเอง
ชอดิชอดิชอดิชอ ก็ต้องคิด480สิ
ไม่ได้คิด4เป็นศูนย์ในยอด30กว่าบาทเราว่า32แล้วก็คิดเป็นให้เขา480นั้นไปเลยเหมือนเราได้450เต็มไงเข้าใจป่ะ เหมือนที่มันส่งมาให้เขาอะ
ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้าม พ่อตีเลย พ่อ แมว อุ้ยอ้วนอ้วนมาดูแมวแมวมา แมวมา นี่แม่พาดูแมวโอ้ยมืดตึบเลยโอ้ย
เฮ้ยมันขายได้เรื่อยๆว่ะ
วิวหลังบ้าน
มีแฟรนไชส์นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
วิวหลังบ้านมืดมืดเลย บรรยากาศหลังบ้านไม่ออกไม่ออก เข้าไปเข้าไปเข้าไปแม่จะปิดประตูแล้ว ไปเลยไปเลย ไปเข้าไปไปพ่อเรียกแล้วเข้าไปดูที่พ่อเปิดเลย
นมไม่เห็นมีเลยวะ
โอ้ยนมไม่มีเลย ไม่ต้องไปส่องเลยเข้าบ้าน ไปเข้าไปเดี๋ยวประตูหนีบมือ เข้าไปเดี๋ยวประตูหนีบมือ แล้วพ่อจะปิดไฟแล้วนะจะ3 ทุ่มแล้วเนี่ย หมดเวลาของคุณแล้ว คุณต้องนอนแล้วครับ บ๊ายบายก่อนแม่ไปปิดไฟเลย บ๊ายบายก่อนแม่ไปปิดไฟบาย เอาแม่ปิดเหรอ ให้แม่ปิดไฟเปล่า <laughs> ให้แม่ปิดไฟเปล่า วางมือลูกนะ มือ ให้แม่ปิดไฟเปล่าอ้วน หนึ่ง สอง
โอ้ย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 
<laughs> โดนสิวพ่อ <laughs> รู้ด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปปิดไฟไปปิดไฟ
แล้วแม่ไปปิดไฟแล้วนะบ๊ายบายบายก่อน
โอ้ย
พอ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 อย่าไปเข้าอุโมงค์เขา บีบสิวบีบสิวให้พ่อ
โอ้ยโอ้ย
บีบสิวให้พ่อ
โอ้ย
อุโมงค์ดำๆเหรอลูก
ไปปิดไฟไปปิดไฟ
โนปีนนะไปปิดไฟแล้วใครปีนแม่ปิดไฟ ปิดไฟให้อีจ้องกัดเลยเขาดูปิดไฟปิดไฟ นี่ โอ้ โอ
ล็อกห้องยังล็อกประตูล็อกยัง
้ ล็อกแล้วโอ้ โอ้กลัวไหม โอ้ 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 นอนเดี๋ยวนี้เลย นอนเดี๋ยวนี้เลยโอ้
ไปเค้นมาเค้นหน้าพ่อแล้วไปเค้นหน้าพ่อแล้วเร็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 วหลบมาเร็วเร็ว
โอ้ โอ
เร็วหลบมาหลบมาเร็ว้ เร็วหลบมาหลบมา
โอ้
เร็วหลบมาเร็ว
เด็กอยู่ไหน
ว้า
<laughs> เด็กอยู่ไหน <laughs>
เฮ้
bye bye ก่อน
ย
จ้ะ
เฮ้ย
bye bye ค่ะฝันดีนะครับทุกคน